สำหรับเรื่องนี้นี่เจ๋งมากนะครับ
ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่วูล์ฟเวอรีนเขาใส่นะครับ
ค่ะ
นั่นคือ Oliver People นั่นเองนะครับ รุ่น Sanford อ่า โอ วี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ เอส นั่นเอง ร้านนี้เขาขึ้นชื่อนะ เป็นสูตรฮ่องกงเลยนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าฮกหลีนูเดิลนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว อร่อยมาก
อืม
อร่อยประมาณว่าโรงแรมที่ว่าแน่อะก็ต้องมากินอันนี้ก่อนอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ M Collector นะครับ สัปดาห์นี้ก็อยู่กับเจไดและก็น้องเมย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราก็ยังจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับไอเทม accessory แล้วก็แฟชั่นต่างๆนะคะ จากภาพยนตร์ที่เรานำมาพูดกันในวันนี้
ใช่ สำหรับวันนี้เนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่นะครับที่ไม่ได้มาคนเดียว
ใช่ค่ะ มาหลายคน
เรียกว่า มาทั้งแก๊งเลยนะครับ แก๊งใหญ่มาก
ใช่ มีใครบ้างพี่ใด
มีวูล์ฟเวอรีน
นี
แน่พูด
่ สุดหล่อของเรา
พูดปั๊บรู้เลยว่าเรื่องอะไรนะ
ใช่ค่ะ
Storm โอ้โห มีไซคลอป
มีคอนเนโต้ด้วย
นั่นตัวร้าย
คอนเนโต้นะ
คอนเนโต มอสกิโต
โอริโอ โดมิโน
แมกนิโตครับ
แมกนิโตนั่นก็คือเรื่อง X-Men
เออ X-Men เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง X-Men นะครับ
ค่ะ
จะสนุกสนานมันกันแค่ไหน
ใช่
Guide us. Lead us.
I don't want your future! We were supposed to protect them!
You're afraid. I remember.
นี่เลยครับ หนังเรื่อง
ใช่
X-Men นะครับ เรียกว่ามีหลายภาคเลย แต่สำหรับอันนี้เนี่ยที่เราจะมานำเสนอเจาะลึกกันเกี่ยวกับไอเทมต่างๆนะครับ
ค่ะ
มาจากภาคล่าสุด
อืม
ชื่อภาคนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่า
Day of Future Past นั่นเองนะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวของการย้อนเวลาด้วย
นี่โหสติยังอยู่ครบ
นะ
ไม่หลุดไม่หลุดใช่
เออสำหรับเรื่องนี้นี่เจ๋งมากนะครับ มาถึงไอเทมตัวแรกกันเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ Wolverine เขาใส่นะครับ
ค่ะ
นั่นคือ Oliver People นั่นเองนะครับ รุ่น Sanford อ่า โอ วี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ เอส นั่นเอง
เป็นแว่นตาเนาะที่มีรูปทรงที่ทัน่สมัยนะคะ
ใช
มีดั้งสองชั้นนะอืม
อืม แล้วเขาบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นขาเชื่อมระหว่างเลนส์ด้วยนะครับ ซึ่งกรอบ แว่นเนี่ย
Double Bridge เนาะ
เขาจะทำจากวัสดุโครเมียม
ค่ะ
นะ มีแบบเงาเงาอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีสี olive นะครับ ซึ่งออกมาเนี่ยคือเหมาะกับเสื้อผ้าได้ทุกชุดเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม คุมโทนไง คุมโทนนะเหมาะสำหรับคนที่มีชีวิตแบบที่ต้อง
ใช่เนี่ย
active อยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องนะครับ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทค่ะ
ใช่นะครับ หรือประมาณ สี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็เป็นของประจำกายของวูล์ฟเวอรีนเขา
ต้องมีแว่นเนาะ ถัดมากันบ้างดีกว่าพี่ได้ผู้ชายไปแล้วนี่
อ่ะ
ต้องมีผู้หญิงบ้าง
ครับ อืม
นี่เลยค่ะ Lily Aswell นะคะ รุ่น June Printed Blouse นะคะ
อืม
ผลิตจากผ้าเรยอน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์พิมพ์ลายดอกไม้สวยมาก
อื ม
เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวเอวลอยค่ะ
อือหือ
ที่จะต้องผูกเอวไว้ด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์นะ แล้วก็ผู้ออกแบบเนี่ยก็คือ Lily Ashwell นั่นแหละ
เออเหรอ
ที่ใช้ชื่อตัวเองเป็นชื่อแบรนด์นะคะ ซึ่งเริ่มต้นสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า
โอ้โห รวยเร็วมากเลยนะอย่างเงี้ย
ใช่ นะ แล้วก็
สบายเลย
โดยเสื้อผ้าเนี่ยก็จะออกเป็นสไตล์วินเทจนิดๆ เพราะว่าลิลลี่เนี่ยชอบของทุกอย่างที่เป็นวินเทจนะคะ
อืม
แล้วก็ได้รับแรงบันดาลืใจในการออกแบบมาจากแนววินเทจนี่เอง
อ ม อืม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
สนนราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทไทย
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนั่นเองนะครับ
อืม
ก็เป็นแฟชั่นของผู้หญิงกันไปแล้ว คราวนี้กลับมาตัวนี้ผมชอบมากในหนัง
ค่ะ อา
ตัวนี้ชื่อว่าปีเตอร์นะฮะ ก็เป็นแบบว่ามีความเร็วสูงมากแบบปุ๊บอะไรเงี้ยเออ
หายตัวได้เนาะ
ที่เราจะมาพูดถึงนะครับ gadget ตัวนี้ครับ คือแว่นตานั่นเองนะครับเป็น
ค่ะ
Bobster นะครับ Eyewear รุ่น Buck Eye ทู นะครับ Interchangeable ผลิตมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับ เรียกว่าป้องกันควันป้องกันหมอก คิดดูดิว่าเขาใส่แว่นแล้วเขาวิ่งเร็วขนาดนี้ลมมันไม่เข้าตา
อืม
ใช่ไหม
เจ๋งมาก
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่ากรอบแว่นเนี่ยผลิตจากโพลิเมอร์ยางที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานสูง
อืม
สามารถปรับสายรัดได้ เป็นแว่นตาที่เหมาะสำหรับการเล่นกีฬาเป็นอย่างมากอืม
ตัวเลนส์นี่ไม่ธรรมดานะ คือตัวเลนส์สีเหลืองเนี่ย
ค่ะ
มันจะใช้ใส่ในกลางวันก็ได้ กลางคืนนี่จะยิ่งเห็นชัดเข้าไปใหญ่เลย
อืม
นะครับ แล้วก็สำหรับอันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบแปดจุดเก้าห้า เหรียญ ยู เอส นั่นเอง
เออ หลาย ๆ คนน่าจะสนใจเจ้าแว่นตัวนี้นะเนาะ
จับต้องได้ จับต้องได้ และในฉากเดียวกันครับ นอกจากแว่นตาแล้ว ถ้าเราเห็นครับที่ปีเตอร์ใส่อยู่ในหูนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นหูฟังนะครับ
ค่ะ
เป็น headphone นะครับ
ค่ะ
ยี่ห้อนี้มีชื่อว่า Koss นั่นเองนะครับ เป็นรุ่น เค เอส ซี เจ็ดสิบห้า นะครับ ถือว่าอันนี้ได้เป็นหูฟังที่เหมาะมากสำหรับการเล่นกีฬา เพราะว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ใส่แว่นแล้ว
ค่ะ
วิ่งไม่หลุดกันลมนะครับ และคราวนี้ใส่หูฟังเหมาะกับเล่นกีฬายังไง ก็เพราะว่าหูฟังสองข้างนี้คือมีการแยกกันนะครับ แล้วก็มีคลิปที่เอาไว้เกี่ยวหู
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขยับตัวเร็วๆ หรือว่าโยกตัวเนี่ยมันจะไม่มีการหลุดเลย
มันจะไม่เคลื่อนเนาะ เพราะว่าออกแบบมาให้ใส่ได้แบบ
ใช่
สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ระบบเสียงเป็นแบบสเตอริโอนะโดยใช้แม่เหล็กของลำโพงที่มีคุณภาพมาก
อืม
ทำให้ได้เสียงเบสที่หนักแน่น
ใช่นะครับ
เออเรียกได้ว่าใครตะโกนด่าอะไรไม่ได้ยินนะพี่
เออ เรียกว่าอยู่ในโลกส่วนตัวอะไรประมาณนั้น
ถูก แล้วก็เป็นวัสดุที่ใช้ในการทำเนี่ยมาจากไทเทเนียมผสมโพลิเมอร์ทำให้แบบ
นะครับ อื้อหือทนทาน
ทนทานแข็งแรง
สบายเลยนะฮะ ราคานี่โอ้ย
น่ารักอะ
โอเคมากนะ สิบสี่จุดแปดแปด เหรียญ ยู เอส นะครับ หรือว่าราคาไทยก็ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท เออ เท่นะ ตัวนี้ผมว่าเหมือนกับว่าเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้มีบทอะไรมากมายนัก
เออ
แต่พอโผล่ออกมาแล้วดูเท่อะมาถึงสุดท้ายกันบ้างดีกว่าเมย์
นี่เลยจะมีฉากหนึ่งค่ะที่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเกิดอะไรขึ้นแบบเกิดอะไรขึ้นกับกระเป๋าสตางค์
เออ
Polo Ralph Lauren นะคะ รุ่น Little Beaufort Wallet นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ของผู้ชายค่ะ ผลิตจากหนังแท้ที่ออกมาแบบให้มีความหรูหรานะ แล้วก็มีความประณีตในการตัดเย็บนะคะ โดยด้านในเนี่ยจะมีการปักชื่อ Ralph Lauren อยู่ด้วย
อื
อื
มเป็นยี่ห้อที่หลายๆคนคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอตัวปีเตอร์เนี่ยแหละ เป็นตัวที่มีบทบาทเออ
ไปขโมยกระเป๋าตังค์เขาน่ะ
ใช่ใช้ความเร็วไงใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บไปหยิบกระเป๋าตังค์เข้าไปเฉยเลยนะครับราคานี่
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส นะครับ หรือว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทไทยนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีกระเป๋าสตางค์แบบว่าในหนังเรื่องนี้ก็ลองไป
นะ อืม
search ๆดูได้นะ
ผมว่าเดี๋ยวเรามาถามคำถามมันหน่อยดีกว่าสัปดาห์นี้เรามีแจกด้วยเออเรามีตั๋วหนังจาก
อ๋อมีอะไรมาแจกแจกอะไรคะ
Major Cineplex นะครับหนึ่งรางวัลสอง
โอ้โห
ใบนะ แล้วก็มีบัตรโยนโบลิ่งนะครับที่ Major Cineplex ด้วยนะครับหนึ่งรางวัล สอง ใบเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับคำถามของเราเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ gadget ชิ้นหนึ่งนะครับที่เราพูดถึงไปในวันนี้หรือว่าไอเทมชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือแว่นตา
ค่ะ แว่นตา
อ่าแต่แว่นตาตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Oliver People นะครับใครเป็นคนใส่
แน่นอน
บอกใบ้นิดนึงว่าเป็นตัวเด่น
เด่นมาก
เด่นที่สุดของเรื่อง X-Men เลยก็ว่าได้
คอนเนตโต้
<laughs> ยังไปทางนั้นนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เอออะยังไงส่งคำตอบที่คิดว่าถูกต้องมานะครับ ทางเฟซบุ๊ก
ค่ะ
ดอท คอม สแลช เอ็ม คาแรคเตอร์ นะครับ ของรางวัลของเรารออยู่นะครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่านะ
ง่ายมาก นี่ใบใบใบสุดเลยอะ
เหรอ
จริง
ฟิงเนี่ย
เออ ฟิง
เออเป็นอาวุธเป็นอาวุธ
ฟิงนี่กลางช้อนส้อมไง เพราะว่าช่วงหน้าพาไปกินไม่ใช่เหรอเออ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเกี๊ยวกุ้ง
โอ้โห
กับบะหมี่เป็ดกรอบ
น้ำลายไหล
เออ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าร้านอะไร ไปเลยไหม
ที่สำคัญพี่ไดเลี้ยง ไปเลย
มาแล้วครับคุณผู้ชมตามสัญญาที่บอกว่าจะพาเมย์มา
ค่ะ อืม
ร้านนี้เขาขึ้นชื่อนะ เป็นสูตรฮ่องกงเลยนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าฮกหลีนูเดิลนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว ชื่อนี้มีความหมายนะฮกหลีแปลว่าร่ำรวยเจริญอะไรอย่างนี้อื่
ใช นะครับ
ม
แล้วก็ที่เด่นดังเลยนะ เรื่องหมูกรอบ
ค่ะ
เป็ดกรอบนะหรือเป็ดย่างนั่นเองนะครับ
บะหมี่ไข่ทำเอง มีโรงงานเป็นของตัวเอง
ใช
เอ่อ
นะนะครับ แล้วก็นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วย
ใช่ค่ะ
ประวัตินี่คือแบบยี่สิบกว่าปีนะ
ใช่ เฮียเจ้าของร้านบอกมาว่า อร่อยจนร้านข้างๆต้องสะดุ้งอ่ะ
เออ
เออ เป็ดแบบกรอบมากอะไรอย่างเงี้ยเป็ดอาบน้ำแร่
ลองดีกว่าลองดีกว่านี่ เออ ดูดิบะหมี่นี่เขาบอกบะหมี่ทำเองใช่ไหมอ่ะเมย์ลองก่อนเลยเนี่ยดูดิหนังเป็ดเนี่ยไฮไลท์ผมเลยอ่ะ
อืมหอมอ่ะ
ผมชอบมากอ่ะ ตายไปเลย
มันเหนียวนุ่มค่ะ อร่อยมาก
อืม
อร่อยประมาณว่าโรงแรมที่ว่าแน่อะก็ต้องมากินอันนี้ก่อน
ลองเกี๊ยวไหม เกี๊ยวที่เขาบอกว่า
ลองดิ อ่ะ
ทีเด็ด หั่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
อืม
โหดูดิข้างในมีทั้งหมูสับมีทั้งกุ้งเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ เกี๊ยวเนี่ยแน่นๆเลยนะเครื่องอ่ะอืม
อืมเกี๊ยวนี่ยังกับขนมจีบ นี่เตี๋ยวหลอดเตี๋ยวหลอด แล้วเป็นหมูกรอบด้วยอ่ะ คือไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของเขาเลยอ่ะ
เมย์จะบอกว่า เป็ดไม่เหม็นคาวเลย
อืม อืม
จริงๆ เป็ดก็กรอบจริง
ใครมีโอกาสลองแวะมาดูแล้วกันตรงนี้อุดมสุขตรงข้ามซอยห้าสิบสี่ใช่ไหม
ห้าสิบสี่ค่ะ
อืมมีรองเมืองตรงวัด
ดวงแข
วัดดวงแข
แล้วก็มีติวานนท์
ติวานนท์ด้วยถ้าสมมติมีโอกาสลองแวะไปดูฮกหลีนูเดิลนั่นเองนะครับยังไงลองมีโอกาสแวะมาดูแล้วกันนะครับว่ารสชาตินี่อร่อยอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าอย่างที่เมย์บอกหรือเปล่านะครับ
ชื่อร้าน เพราะปกติต้องออกตัวก่อนว่าเมย์เป็นคนไม่ทานเป็ดนะคะ
อืม
แต่ว่าแบบคือเอาลองกินดูเพราะว่าเราจะกลัวว่าเป็ดจะเหม็นคาวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้กินคือแบบเออเฮ้ยมันไม่มีกลิ่นเลย
จริง เออ happy
แล้วก็กรอบอย่างที่เฮียเขาบอกจริง
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ